ค่ะ คลิปนี้นะคะก็ จะมาสอนเรื่องการตั้งค่า indicator นะคะในมือถือนะคะ ก็เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เข้ากดไปที่ฟังก์ชันนะคะ อันดับแรกนะคะเราจะต้องมาตั้ง เส้นบอกเทรนนะคะ เส้นบอกเทรนถ้าเราดูแบบนี้เรารู้นั่นแหละว่าเนี่ยตรงเนี้ยเป็นเทรนลงถูกไหมคะ เนี่ยเป็นเทรนลง อันนี้เป็น sideway เราดูออก แต่ถ้าจะให้แบบแม่น โดยที่เราแบบไม่ต้องวิเคราะห์เองนะคะ เราก็ ใส่ MA 100 เข้าไปนะคะ ก็ไปที่ moving average นะคะ ตั้ง 100 นะคะ 100 exponential นะคะ weighted close แล้วก็ เอาความหนาสัก 2 ก็ได้นะคะ กดเสร็จสิ้นค่ะ ถ้าวิธีดูนะคะ ถ้าแท่งเทียนอยู่ล่างนะคะ แสดงว่าเป็นเทรนลง ถ้าแท่งเทียนอยู่บนนะคะ เนี่ย ถ้าแท่งเทียนอยู่บนนะคะ แสดงว่าเป็นเทรนขึ้น ถ้าแท่งเทียนอยู่ล่าง แสดงว่าเป็นเทรนลง ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าแท่งเทียนอยู่ระหว่างเส้นบอกเทรน MA 100 นะคะ จะเป็น sideway เป็นช่วงที่แท่งเทียนมันพักตัวนะคะ โอเคนะคะ ทีนี้นอกจากว่าเราจะมีเส้นบอกเทรนแล้วนะคะ เรายังเข้าออเดอร์ยาก เพราะเราไม่รู้ว่า ใช่มันเป็นเทรนลง แล้วมันจะลงแค่ไหน ถ้ามันเป็นเทรนขึ้นแล้วมันจะขึ้นแค่ไหน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้กรอบของ BB นะคะ ในการเข้าออเดอร์นะคะ เราก็ใส่เข้าไปนะคะ ในส่วนของ BB นะคะ เราจะตั้งเป็น 1920 นะคะ Weighted Cross นะคะ แล้วก็ ตั้งเป็นสีเทานะคะ เราจะเพิ่มเลเวลนะคะที่ข้างล่างสุดนะคะ กดไปที่ดินสอนะคะ เราจะตั้งค่าเป็น 1.6 โดยปกติแล้วจะตั้งเป็น 1.68 กับลบ 1.68 นะคะ โดยการเอาค่าของฟิโบนะคะมาใส่ แต่ทีนี้ถ้าอยากจะให้มันอยู่ในกลางๆนะคะ เราก็เอาแค่ 1.6 กับลบ 1.6 นะคะ หลังจากนั้นกดกลับนะคะ แล้วก็กดเสร็จสิ้นนะคะ มันก็จะขึ้นกรอบมาให้เรานะคะ วิธีนะคะดูนะคะ เมื่อไหร่ที่แท่งเทียนแตะ BB บนนะคะ เราจะ sell ทีนี้ แท่งเทียนอยู่ล่างมันต้อง sell ถูกไหมคะ จำเอาไว้ว่าเมื่อไหร่ที่แท่งเทียนขึ้นไปแตะ BB บนนะคะ เดี๋ยวมาบอกก่อนว่าอะไรคือ BB บนนะคะ เดี๋ยวขอปรับสีให้ชัดกว่านี้ เดี๋ยวจะดูไม่เห็นสักประมาณนี้แล้วกัน ดูนะคะ แบบนี้นะคะ เส้นนี้เขาเรียกว่า BB บน ตรงกลางก็ BB กลาง ข้างล่างก็ BB ล่างนะคะ ส่วนเส้นประบนล่างเขาเรียกว่า BB level นะคะ ราคาที่ดีที่สุดที่เราจะเข้าทำการซื้อขายนะคะ ก็คือ เมื่อไหร่ที่มันอยู่ช่องตรงนี้ค่ะ ระหว่าง BB level กับ BB บน เราต้อง sell นะคะ เมื่อไหร่ที่ แท่งเทียนอยู่ BB ล่างกับ BB level นะคะ เราต้อง buy นะคะ ทีนี้เนี่ย เราจะเจอกรณีที่ BB มันบานลง สมมุติเลยนะคะทองปัจจุบัน H1 นะคะ เมื่อไหร่ที่แท่งเทียนแตะ BB ล่างเราจะทำการ buy แล้วถูกไหมคะ แต่นี้เรา buy ไม่ได้เพราะอะไร เพราะว่าแท่งเทียนอยู่ใต้เส้นสีเหลือง เส้นสีเหลืองก็คือเส้นบอกเทรน เพราะฉะนั้นเราต้องรอย่อขึ้นแล้ว sell ย่อขึ้นแล้ว sell อย่างเดียวนะคะ ใครสวนนะคะสามารถเข้า buy แล้วก็ปิดกำไรที่ BB กลางได้ แต่จะไม่แนะนำสวนนะคะ ถ้าไม่ชำนาญจะทำให้เราเนี่ยโดนลากได้นะคะ แตะ BB บน sell แตะ BB ล่าง buy นะคะ ทีนี้วิธีป้องกันไม่ให้โดนลากในขณะที่เราทำการออเดอร์แล้วเจอ BB บานลงอย่างนี้นะคะ เหมือนกับว่ามันถ่าง หรือเรียกง่ายๆว่ามันบานนะคะ มันจะเป็นตัว V V คว่ำกับ V หงาย ถ้า V หงายบานขึ้น ถ้า V คว่ำเนี่ยคือบานลง วิธีป้องกันนะคะ เราก็จะใส่นะคะ MA นะคะ 3 ตัวนะคะ ก็คือ MA 1นะคะ MA 1ใส่ลงไป หรอ เมื่อกี้ใส่ลงไปแล้วยัง ตั้งเป็นสีน้ำเงินเข้มนะคะ ความหนาสัก 3 แล้วกันนะคะ Exponential Weighted Growth นะคะ ใส่เข้าไป ไม่เอาสีเหลือง เราสีน้ำเงิน นะคะ สีน้ำเงิน ให้มันชัดๆนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราเพิ่มไปอีกนะคะ MA 2นะคะ MA 2ตั้งเป็นสีเหลืองนะคะ ปึ๊บ ตั้งความหนา1พอนะคะ เดี๋ยวมันตาลาย แล้วก็เพิ่ม MA อีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือ MA 3สีเหลืองเหมือนเดิมค่ะ Exponential Weighted Growth แล้วก็อันนี้นะคะ เท่ากับว่าตอนนี้นะคะ โอ้ยไข่เยอะแยะ เท่ากับว่าตอนนี้เรามี MA 3เส้นครบแล้วนะคะ มาดูกัน เนี่ยค่ะ ในขณะที่เรากำลัง รอนะคะ รอที่จะบายที่ BB ล่างนะคะ แต่กลายเป็นว่าอะไรคะ MA 3เส้นมันไม่ได้ตัดกันเหมือนอันนี้นะคะ เราก็ยังบายไม่ได้เพราะอะไร เส้น MA 3เส้นมันชน BB ล่างปุ๊บ มันยังไหลลงมาเรื่อยๆ ไหลลงมาเรื่อยๆ ไหลลงมาเรื่อยๆ นั่นกำลังจะบอกเราว่า มันไม่สามารถที่จะ buy ได้จนกว่าเส้น MA 3 เส้นเนี่ยมันจะตัดขึ้นนะคะ นี่คือวิธีป้องกันไม่ให้โดน BB บานเป็นตัว V คว่ำกับ V หงายนะคะ ทีนี้ต่อไปค่ะ เราจะมาตั้งนะคะเส้น RSI นะคะกับตัว MACD นะคะเราใส่ MACD ก่อน กดไปที่ฟังก์ชันนะคะ แล้วก็ MACD นะคะ เราจะตั้งที่ 5 32 นะคะ ไว้จะติดโค้ดแล้วก็ 3 แล้วก็ความหนา 34 นะคะ จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ตัว MACD นะคะ มันจะบอกอะไรคะ มันก็จะบอกเทรนเหมือนกัน เห็นไหม แท่งเทียนอยู่ล่างแสดงว่าเป็นขาลง แท่งเทียนอยู่บนแสดงว่าขึ้น ทีนี้ในส่วนของ MACD ถ้ามันเป็นแอ่งกระทะอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยมันเป็นแอ่งกระทะเนี่ย คือเราต้องรอ sell อย่างเดียวนะคะ แต่เมื่อไหร่ที่มันเป็นภูเขาแบบนี้นะคะ ก็เป็นเทรนขึ้นต้องรอย่อแล้ว buy ย่อแล้ว buy นะคะ และจุดกลับตัวมันก็จะมาอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงที่มันหักลงอะค่ะ นึกออกไหมคะ ดูนะ BB แตะบนนะคะ แตะบนปุ๊บ MA 3 เส้นนี่มันตัดลงมา ภูเขานี่มันก็มาตัดลงมาตรงนี้พอดี ระหว่างตรงกลางนะคะ ที่ตรง 0.000 ตรงนี้นะคะ เห็นไหมโอเคนะคะ ทีนี้ MACD ยังไม่พอนะคะ เราจะต้องเพิ่มตัว RSI นะคะ <coughs> ซึ่งตัว RSI เนี่ยมันจะช่วยเราได้เยอะมากนะคะ เราก็กดไปที่หน้าต่าง Indicator 1 นะคะ ตรง MACD เนี่ยค่ะ มากดฟังก์ชันตรงนี้นะคะ แล้วเราก็เพิ่ม RSI เข้าไปนะคะ RS Relative Strength Index นะคะ ชี้ไม่ได้ไม่มีเมาส์ เราจะตั้งเป็น 3 นะคะ สีเหลืองนะคะ 3 สีเหลือง ทีนี้เรากดมาที่ Level นะคะ เพิ่มช่องนะคะ ก็คือมันจะมี 70 30 ให้อยู่แล้ว แล้วเราเพิ่ม 15 กับ 30 เข้าไปนะคะแล้วก็ใส่ตัว B กับตัว S เข้าไปนะ ให้รู้ว่า อ๋อ 15 นี้ buy 85 นี้ sell นะคะ หลังจากนั้นกดกลับ แล้วก็กดเสร็จสิ้นนะคะ ทีนี้มันจะมาขึ้นตรงนี้นะคะ 70 เห็นไหมคะ เส้น 70 เส้น 15 เส้น 30 มันจะเป็นช่องระหว่างที่เราจะต้องทำการเข้าออเดอร์ในช่องนี้ แตะบน sell แตะล่าง buy นะคะ หลังจากนั้นเราก็กลับมาเพิ่มที่หน้าต่าง indicator 1 นะคะ ใส่เส้น RSI นะคะ ทีนี้เราจะตั้งเป็น 6 นะคะ 6 เราจะเปลี่ยนเป็นสีอันนี้นะคะ สีฟ้า เพิ่มความหนาเป็น 3 นะคะ แล้วหลังจากนั้นกดเสร็จสิ้นนะคะ มันก็จะมาขึ้นตรงนี้นะคะ เนี่ยขึ้นตรงนี้นะ มันจะดูตาลายนิดนึงนะคะ แต่มันจะช่วยเราได้เยอะนะคะ ระหว่างตาลายกับได้ตังนะคะ เลือกเอานะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเปลี่ยนสีของ เปลี่ยนสีของอะไรวะ เปลี่ยนสีของ MA ให้มัน เข้ากัน ให้มันตรงกันเนี่ยให้มันสีมันให้มัน balance กัน หลังจากนั้นนะคะ เราจะเพิ่ม Sto นะคะ กดไปที่ฟังก์ชันข้างบนนะคะคำว่ากราฟหลักเห็นไหม กราฟหลักแล้วก็ฟังก์ชันบนสุดใกล้ถังขยะนะคะ เพิ่มค่ะ เพิ่ม Sto นะคะ Sto เนี่ยเราจะตั้งเป็น 833 ก็ได้นะคะ แต่ถ้า 622อ่ะมันจะเร็วกว่า แต่บางทีถ้าเราตั้ง 622 เนี่ย มันจะหลอก เพราะฉะนั้น ที่มันหลอกเพราะอะไรมันเข้าไวไง พอมันตัดปุ๊บมันดีดกลับนะคะ ก็เลยตั้งเป็น 833 ดีกว่าเอาที่ชัวร์นะคะ แล้วก็ตั้งเป็นสีนี้นะคะ ความหนา 30 20 Sto เนี่ยเราต้องเพิ่มเลเวลนะคะ ก็คือ20 80 90 30 นะคะ ที่มันจะต้องมีนะคะ มันจะเป็นช่องเลเวลของ Sto เหมือน BB ก็มี BB level Sto ก็มี level RSI ก็มี level เราจะต้องมีจุดที่สวยงามเสมอในการเข้านะคะ หลังจากนั้นกดเสร็จสิ้นก็จะขึ้น Sto มานะคะ Sto มาแล้วนะคะ เลเวลที่เราเพิ่มก็คือช่องนี้นะคะ กับช่องนี้นะคะ แตะบน sell แตะล่าง buy อันนี้เหมือนกันแตะบน sell แตะล่าง buy นะคะ BB แตะบน sell BB ล่างแตะล่าง buy นะคะ แตะล่าง buy แตะบน sell นะคะ ตรงกลางนี้เอาไว้เก็บไว้ปิดกำไรนะคะ เข้าไวออกไวนะ สุดท้ายเลยนะคะ เราจะมาเพิ่ม ตัวเส้น ENV นะคะ เรามาที่หน้าต่างสุดท้ายเลยที่เขียนว่าหน้าต่าง Indicator 2 นะคะ กดที่ฟังก์ชันนะคะ แล้วเพิ่ม ตัวนี้นะคะ ENV ELOPES นะคะ ตั้งเป็น 10 นะคะ ตั้งเป็น 10 นะคะ upper band นะคะ สีแดง lower band นะคะ สีเขียวนะคะ หลังจากนั้นเรากดเสร็จสิ้นค่ะ ทำไมถึงให้สีแดงนะคะ เป็น อยู่เส้นบนสีเขียวอยู่เส้นล่าง เพราะว่าเราจะได้ดูง่ายๆ เมื่อไหร่ที่นะคะ เส้น Sto 6เอ้ย เส้น Sto 833 เนี่ย ตัดเส้นสีเขียว แปลว่าเรา buy ได้เลยนะคะ ถ้าเมื่อไหร่นะคะ เส้น Sto ตัดนะคะ ดู เส้น Sto นะคะ ตัด เส้นสีแดงเนี่ยลงมาก็คือเราเตรียมตัว sell นะคะ ทีนี้เนี่ย เรามาดูนะคะว่าวิธีการเข้าออเดอร์เข้ายังไงนะคะ เราพยายามสังเกตว่าเมื่อไหร่ที่แท่งเทียนมันขึ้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 นไปแตะ BB บนปุ๊บนะคะ ขึ้นมาแตะ BB บนปุ๊บ แล้วเส้น MA 3 เส้นตัดลงมานะคะ บน BB นะสังเกตจากข้างบนก่อน อันดับแรกเลยสังเกตแท่งเทียนก่อนเลยค่ะ แท่งเทียนแตะ BB บน ในช่วงที่มันพักตัวเราจะได้กำไรเยอะเพราะอะไรมันจะอยู่ในช่วงกลับตัวนะคะ ถ้าเป็นเทรนลงเราเล่นไหลได้ ถ้าเป็นเทรน ขึ้นแล้วก็เล่นไหลขึ้นได้ แต่ถ้าเป็น trend sideway นะคะ เราสามารถรอหาเข้าจุดที่สวยที่สุดเพื่อกินกำไรยาวๆได้นะคะ เหมือนตอนนี้นะคะ จากหน้าจอนะคะก็จะเป็น ทองนะคะ M30 นะคะ แท่งเทียนเกิดการพักตัวนะคะ แล้วก็ขึ้นไป BB บนนะคะ ขึ้นไป BB บนปุ๊บ เกิดแท่งเทียนกลับตัว และก็ MA 3 เส้นตัดลงมานะคะ ตัดลงมาเสร็จปุ๊บ เราเลื่อนลงมาดูนะคะ เลื่อนลงมาดูเส้น RSI กับ MACD จากที่เป็นภูเขานะคะ เส้น RSI 2 เส้นได้ทำการตัดลงมานะคะ ตัดลงมาเป็นแอ่งกระทะตรงนี้เห็นไหมคะ ตัดลงมาเป็นแอ่งกระทะตรงนี้ดูที่จุดศูนย์กลางนะคะ ที่ชี้นะคะ ตัดลงมาเป็นแอ่งกระทะปุ๊บ เส้น Sto นะคะ 622 นะคะ ก็ตัดตรงเส้น ENV พอดีนะคะ จะต้องครบทั้งหมด 1 2 3 4 QC นะคะ ทั้งหมด 4 QC นะคะนับ 1 เนอะนับ 1 นะคะ แท่งเทียนแตะ BB บนนับ 2 เส้น MA 3 เส้น 3 เส้นตัดกัน นับ 3 เส้น RSI ตัดภูเขาลงมานะคะ RSI 2 เส้นตัดภูเขาลงมา นับ 4 นะคะ เส้น Sto นะคะ ตัดเส้น ENV ทั้ง 2 เส้น แบบนี้นะคะ เราทำการเข้าออเดอร์ sell ได้ทันทีเลยนะคะ วิธีการเวลาแฟงเข้านะ แฟงจะเข้าBB บนก่อนไม้แรกนะคะ เป็นการนำทางก่อนนะคะ เมื่อไหร่ที่ เพราะว่าเราจะได้ราคาดีก็คือตรงช่องแคบมะละกานี้นะคะ เราโยนหินข้างทางก่อนนะคะ 1 ก้อนเพื่อเป็น guideline ถ้ามันไม่ใช่เราก็ไม่เสียเยอะนึกออกไหมคะ ถ้าไม่ใช่ก็คือถ้ามันขึ้นต่อ เราก็สามารถตัดขาดทุนได้เลยโดยที่เราจะไม่ขาดทุนเยอะ แต่ถ้าเราลงไม้หนักไม้แรกเนี่ย แล้วถ้าเกิดมันบานขึ้นเนี่ยเราจะซวยนะคะ เราโยนหินข้างทางก่อน 1 ก้อนนะคะ หลังจากที่มันตัดครบทั้ง 4 QC 1 2 3 4 นะคะ เราก็จะเพิ่มไม้ได้อีกในตอนที่เส้น Sto ทั้ง 2 เส้นตัดเส้น ENV 2 เส้นนี้ครบนะคะ เนี่ย ประมาณถึงตรงนี้นะคะ ซึ่งตอนมันตัดมันจะต้องอยู่ระหว่างช่อง 90 80 ตรงนี้นะคะ ที่เราใส่เลเวลเข้าไปนะคะ พยายามดูไอ้เส้นจุดศูนย์กลางตรงนี้เราจะเห็นนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ ใครไม่เข้าใจสอบถามได้นะคะ ครบ 15 นาทีแล้วเดี๋ยวจะส่งวิดีโอไม่ได้นะคะ โอเคค่ะ ไปแล้วค่ะ